สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย บ่ต่อยเฮ็ดก่อนสร้างแล้วสร้างไปทางใดเนาะ <laughs> สร้างยังบ่ได้มา
สวัสดีพี่น้อง สมปูนถาพี่น้องเอ้ย
แม่น อากาศหนาวเมื่อคืนนี่สร้างเฮาก็ออกนอนนาพี่น้อง หนาว เพิ่นก็เฮ็ดไวเติบเนาะ สิฮอดได้สี่ด้านแล้วยังบ่แล้ว เจ็บแขวโค้ง เพิ่น บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือลมบ่แฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
มันนี่คือบ่ลมปะนะ
แม่น
ก็เลยย่านช่วงเช้าเนาะ
บ่าวต่ายลงมือก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดก่อเนาะเพิ่นเฮามาเบิ่งก่อน เฮ็ดส่ำกันเนาะเพียงกันเบิดบ่ให้มันแข็งส่ำกันบ่แล้วจั่งเฮ็ดก่อขึ้น
แข็งแล้วมันแข็งแล้วก็ใส่อันนั้นเด้ของคาน
อ๋อ
ที่คาน
เทคานพร้อมกันเลยบ่
แม่นออก
เฮ็ดประตูบ่ส่ำนี้น่ะ บานวงกบบ่
บ่พี่เพียงพี่
แม่น
เพียงพี่จะใส่บานวงกบ
แม่นพอดีงามเนาะ
บ่เวลาเฮายืนกับเพียงแอวเด้
แม่นเฮ็ดตามอันนี้พอดี <laughs> นอนก็ย้านคนส่องเบิ่งคือว่าอะไรดิมัน
เฮาต้องเห็นสูงๆนี่
แม่น
เพราะว่าเพื่อเฮาปรับพื้นให้มันเพียงแล้วเฮาเทพื้นอีก
แม่นแล้ว
มันก็ต้องขึ้นสูงๆไง
บ่าวต่ายหน้าขาวเนาะ
ฮะ
หน้าขาว
เอ๊ะ
เออ หน้าขาวรู้สึกว่า หน้าเกลี้ยง บ่ได้ย้องบ่ได้พี่น้องเอ้ยเว้าความจริงเลยเนี่ยจักเพิ่นใส่สบู่อีสัง
ว่านนี่พากันเฮ็ด ว่านนี่พากันเฮ็ดว่านนี่
อ๋อ ปานกันพุ่นละนะ
ได้ คันแม่นก็อิฐบล็อกนี่โอ้ยแล้วแล้วตอนนี้
บ่แม่นแล้วนะมันสิใหญ่กว่ากันเนาะ
มันเป็นก่อ อันนี้มันงานขึ้นหลายเลย
แม่นอันนี้มันน้อย โพดว่าลม ลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย สามมื้อเนาะลมเนาะ
แม่นแหละ
สงสัยสิเป็นเนี่ย
หนาว ลมซำ
สิฮอดเขาดาวแล้วเด้ลมก็ได้
มนอันนั้น ลมปุ๊แห้งอีหลีเลย
ฮอดแล้วเขาดาว ยังเนาะ
ยัง ยังอีก
เดือนหน้าบ่
เดือนนี้เดือนพฤศจิก ยังอีก2 เดือน เดือนหน้าเนาะ
แม่น
สอง
เดือนพฤศจิกนี่คือเดือน 11บ่
แม่นแหละ
อ๋อ เพิ่นสิก่อปูนเพิ่นสิเฮ็ดก่อนเพิ่นน่ะเพิ่นลงมือก่อน พอน้องบิวยังอยู่นานคันน้องอเนยอยู่ก็เอิ้นพ่อน้องบิวเบิดมื้อแหละ
เก็บถาเพื่อที่เพิ่นขับมาเอากระดาษไปสองสามแถว
แม่น เพิ่นก็เฮ็ดไวเด้อพี่น้องเอ้ย ฮอดพี่แล้วเพิ่นฮอดอันนั้นเจ้าว่าเพิ่นเลยฮอดพุ่นละแพงพู้จังเนาะ ยันสุดเลย เราก็เว้าบ่เป็นเนาะเราอั่น กะกึกะกะ รถผู้ใดเนาะมาเร่งไวแท้เนาะ ร้านผักแม่ใหญ่จื้นยังบ่มีผักลงเลย เพิ่นยังบ่ได้ปลูก บ่าวต่ายเพิ่นเฮ็ดไวเนาะ พอน้องบิวแฮ่งไวแหละ
นี่แหละ
ละเอียดเลยเพิ่นเฮ็ดกะ
อยากให้แล้วไวไว
แม่น หลายเวียกหลายงานเนาะเราก็เนาะ นานผักแม่ใหญ่จื้อนั่นนี่ค่ะ
เพิ่นมาเหยียบเป็นประจำพี่น้องเลย
ผักอัน
คือตากล้องมาได้เหยียบน้ำพักมีจืดเขายังไม่ได้บอกกันได้พี่น้อง
<laughs> เออยังบ่ได้บอกเพิ่น หมาคือเห่าบ่รู้ว่าเห่าผู้ใดเนาะ นางดูวิน นางอเนยเพิ่นไปไสเนาะ
เงยคือตื่นแล้ว
ฮะ
คือตื่นนะ
จักเพิ่นไปไส น้องพ่อน้องบิวบ่พี่น้องมาแล้วบ่
หากระเป๋าพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
อืม บ่ได้หนาวบ่อยู่นาเมื่อคืนนี่
บ่หนาว
บ่หนาวบ่อืม เพิ่นส่งปูนไว้บัดนี้ อ้าวพุ่นละก็ขุเลยได้อนี่เนาะ
มีกล่องตู้ซักผ้าแต่ว่าไปขังงูสบายเลยไป
<laughs> สบายเลยเพิ่น แค่แต่มื้อนี้ลมบ่แรงปานใด
อืม
เมื่อวานนี่ลมทึ่นๆอยู่เมื่อวาน
มีแต่เย็นกับเย็นนะหมอกละละบ่ปานใดดอก
แม่น เฮ็ดบดออกบ่จักเนาะ
จังว่า นะเราจะ
พ่อน้องบิวจัดการเลย แต่เด็กๆผู้ใหญ่จ่อยกันน่ะเสียงกระหล่ำขำกำจักเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นหาอันบล็อกมาแส่บ่
นี่แหละ
บล็อกมาเทบ่เสียงกากปากยามมื้อคืน
เอ้าเจอก้อนน้อยอีกแหละ
<laughs>
ผมอยากหมูอีกแล้วหมอนี่
เจียงน้อยๆเป็นตาแพงอีหลีเนาะเจียงนั่นน่ะ เอ้า เพิ่นปั่นกันคนละเพลงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดช่วยกันมันจั่งแล้วไวพุ่น
แม่นแหละแม่นแหละ
พ่อใหญ่จ้อยคือว่าเมื่อคืนนี้เห็นถือโคมไปหาเยี่ยงเขียดบ่
แม่นลุกมาเมื่อคืนนี่แบบ
เพิ่นไปเยี่ยงอยู่ได้บ่
ตีหนึ่ง
แม่น
เขายังไม่นอนเขามันสมไพอยู่
บ่เฮาได้ยินอยู่เสียงอันตักกับถ่านน่ะนะกรวกกรวก <laughs>
ผมไปเยี่ยมจักมันมาตอนไหนบัดนี้
อืม แต่หวยงูเหลือมหั้นนี่บ่เนาะเพิ่นไปน่ะ
มาเพิ่นก็ใส่ เพิ่นก็ใส่ไพ่ให้รุนแล้วคนกลุ่มกลุ่ม ทางมันก็ห้องโอ้ยโอ้ยมันลุกแห้งพอ
<laughs>
เอาออกแน่เอาออกแน่ว่ะ
อ๋อ มันร้อนเลยเนาะเตียงมันน่ะเด้มันต่ำ
แม่ มันห่อนแห้งโพดเอาไฟใส่หลายเลย
อา
แล้วก็เอาใบหนาดใส่อีก
<chuckles> อ๋อ
อยู่ในเตียงโอ้ยโอ้ยฮะว่ะ
แล้วดังไฟบอกกำมา
<chuckles>
ว่าจะเทิร์นไปตะลึงไปเลย ได้
สะเขาสะเขา
ลุยกันแต่เช้าเลย
แม่น เห็นรอบเช้าพี่น้อง เฮานอนเมื่อคืนก็บ่ได้ยินเสียงอันเขียดบักนาวฮ้องเนาะ ฮ้องอยู่เมื่อคืนนี่
มันออกยามเช้าดิ
บ่
แม่นเลย
ยามหัวแลงก็เห็นเขาเจ้าไปเยี่ยงน่ะได้นำกันไว้แล้วก็ได้ คันย่างไปแล้วมันเงียบแล้วก็แม่นบ่ได้เขียดอันนี้นะ
แม่นเลยมันออกตอนนั้นเนาะ
พ่อใหญ่จ้อยไปเที่ยงคืน
มันออกตอนอัน
แต่หัวแลงน่ะมันฮ้องยั่วๆอยู่ได้
มันออกตอนน้ำหมอกก็มันสิตก
แม่น เห็นเขาเจ้าไปเยี่ยงน่ะตัวยาวๆดอกเขียดบักนาว นี่คือเขียดตะปาด
อีคือจิกเนี่ย มันกระโตมันคือเขียดเหลืองดี
แม่น พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
สวัสดีพี่น้อง